เปลี่ยนหรือลบรูปโปรไฟล์ใน Facebook อัปเดตใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ หรือว่าการลบรูปโปรไฟล์ออกจาก Facebook ของเรานะคะ ซึ่งอันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้วให้เราเข้าไปที่ Facebook ค่ะ จากนั้นพอเราเข้ามาที่เฟซแล้ว ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือหรือมุมล่างขวามือค่ะ จากนั้นกดแตะไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรากดแตะไปที่โปรไฟล์ของเราค่ะ จากนั้นเขาจะขึ้นแบบนี้เนาะ ขั้นตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการลบรูปโปรไฟล์นะคะ ถ้าเราต้องการลบก็ให้เราเลือกไปที่ดูรูปโปรไฟล์ แล้วก็กดแตะไปที่จุดวงกลมสามจุดมุมบนขวามือ จากนั้นเลือกหัวข้อคำว่าลบรูปภาพ และยืนยัน กดคำว่าลบ พอเราลบรูปโปรไฟล์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อมาตัวนี้จะเป็นสำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ ก็ให้เรากดแตะไปที่ตัวกล้องค่ะ และก็กดคำว่าเลือกรูปโปรไฟล์ จากนั้นก็นำเข้ารูปโปรไฟล์ที่เราต้องการเปลี่ยนได้เลย และก็กดบันทึกค่ะ มุมบนขวามือ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนหรือว่าลบรูปโปรไฟล์บน Facebook ของตนเองได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ